คลิปนี้ขอนำเสนอ ทีมลุงฉลาม summon ที่แข็งแกร่งที่สุด โดยปกติแล้วทีมลุงซีลอน มักจะชนะทางทีม burst damage อย่างทีมกล้าหาญเก้าหาง และจะพอสู้ได้สูสีกับทีมแท้งเดี่ยว แต่จะไม่สามารถสู้กับทีม2แท้งได้เลย แต่การจัดตั้งทีมแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นทีมระดับ epic ทั้งหมด ไม่ต้องมี Ancient Legendary และตัวใหม่อย่าง A-Care เลย จะสามารถเอาชนะทีม2แทงได้ โดยทีมจะประกอบไปด้วยลุงซีลอน ฉลาม น้ำตาลหิมะ ปุ้มปุ้ย และน้องแกะนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว summon ทั้งหมด สมบัติจะพิเศษหน่อยตรงที่ใช้สมบัติคิวทั้งคู่นะครับ ประกอบไปด้วยแว่นตานกฮูกนะครับ ใช้ในการล้าง buff เอแคร์และฟื้นฟู HP 30% ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญมาก และสมบัติคิวอันใหม่นะครับ เครื่องหมายอัศวิน ที่จะทำให้ซีลอนอมตะนะครับ ท็อปปิ้งจะเป็นตามนี้เลย ซีลอนต้องอัดลดความเสียหายให้หนักๆเลยนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตัวที่ 2 ฉลามนะครับ ให้ใส่เป็น cool time ล้วน ใช้ในการออก skill ให้มากที่สุดเพื่อทำลายแท้งแถวหน้า และไม่จำเป็นต้องใส่โจมตีเลยนะครับ เพราะว่า skill ของฉลามเมื่อเกิดกับคุกกี้จะลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ 30% ไม่เกี่ยวอะไรกับพลังโจมตีเลย และ summon ทั้ง 3 ตัวนะครับ จัดตามนี้ น้ำตาลหิมะนะครับ โจมตี 3 ลดความเสียหาย 2 ปุ้มปุ้ยโจมตี 3 ลดความเสียหาย 2 และตัว heal เพียงตัวเดียวอย่างน้องแกะนะครับใส่เป็น cool time ล้วน เดี๋ยวเราจะไปสู้กับทีม 2 แท้งซึ่งมีดาวแน่นสุดๆนะครับ ให้ดูกันทั้งหมด 3 ทีม โดยกลไกการทำงานของทีมนี้จะให้ 4 ตัวหลัง ซึ่งความสามารถ skill หลักๆนั้นจะเน้นไปที่ต่อเลือดตัวแท้งแถวหน้านะครับ ให้ต่อเลือดให้มากที่สุดก่อนที่จะตายไป เพื่อมาเป็นพลังให้กับซีลอน และเมื่อต่อเลือดตัวแท้งแถวหน้าได้ระดับหนึ่งแล้ว หลังจากตายไปจะเพิ่มพลังให้กับซีลอน และในช่วงเวลาที่ 30 วิสุดท้ายนะครับ damage จะเพิ่มเป็น 350% โดยในช่วงสุดท้ายนี้จะต้องหวังพึ่ง item 2 ตัว ที่ทำให้ซีลอนเป็นอมตะและคอย heal ซีลอนขึ้นมานะครับ เพื่อให้ซีลอนตบคุกกี้ตัวสุดท้ายได้ทันก่อนที่จะตายไปนะครับ
승리의 나팔을 불어라.
damage ที่เกิดขึ้นก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปทีมที่ 2 นะครับ
편히 눈 감게 해주지.
ดูจังหวะนี้ดีนะครับ จะเป็นการทำงานต่อเนื่องระหว่างการเป็นอมตะ แล้วต่อด้วยการฮีลจากแว่นตานกฮูกนะครับ
빛이 꺼져버렸어요.
우리 모두의 승리다.
และทีมสุดท้าย
비키지 않으면 장난칠 거야.
หลักๆแล้วการชนะของทีมนี้ขึ้นอยู่กับว่า4ตัวข้างหลังจะสามารถตอดเลือดตัวแท้งแถวหน้าได้มากแค่ไหนนะครับ ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการที่ซีลอนกลายเป็นอมตะ และทำการฟาดไม่ยั้งเพื่อปิดเกม โดยมีไอเทมอมตะ และไอเทมในการฮิวเลือดจากแว่นตานกฮูกนะครับ ช่วยเสริมในตอนสุดท้าย และทีมนี้ยังคงชนะทางทีมกล้าหาญจิ้งจอกเช่นเดิม และมีแนวโน้มจะชนะกับทีมแท้งเดี่ยวได้สูงมากนะครับ อีกทั้งยังชนะทีมตัวมันเองที่ไม่ได้จัดตั้งทีม summon เป็นลูกทีมแบบนี้ด้วย อย่างไรก็ตามทีมนี้ยังคงแพ้ทางทีม summon ด้วยกฎการสะท้อนหลักคิดทำลายแท้งแถวหน้าในแบบเดียวกันนะครับ
않아요.
วันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ